สี่ป้ารอดนะคะ หลังจากที่มีการตัดสินศาลยกฟ้องนะคะ ในกรณีที่น้องแน็กชาลีฟ้องหมิ่นประมาทนะคะ และใน รูปของกฎหมายนะคะ มันยังไม่จบนะคะเพื่อนๆ ถ้าเกิดน้องแน็กอยากจะไปต่อยังสามารถไปต่อได้ ในมุมของคุณป้าทั้งสี่ท่าน อยากจะไปต่อก็ไปต่อได้ในมุมของเขาค่ะ ในการฟ้องกลับนะคะ แต่จะมาบอกว่านะคะ จะมาบอกว่าการที่ศาลยกฟ้องเนี่ย สามารถทางคุณป้าทั้งสี่ท่านสามารถฟ้องกลับในข้อหายังไงอะแจ้งความเท็จได้หรือไม่ อันนี้ต้องแยกนะคะว่ามันคนละส่วนกัน รายละเอียดเชิงลึกนิวไม่ขอพูดนะคะ เพราะนิวไม่ได้จบกฎหมายเป็นทนายโดยตรง นิวเพียงแค่เป็นเจ้านายของทนายเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนิวจะไม่ขอลงรายละเอียดตรงนั้น เพราะนิวจะไม่เข้าประเด็นในส่วนของคุณป้าทั้งสี่ท่าน แล้วก็น้องแน็กชาลีนะคะ นิวยกให้เป็นปัญหาภายในครอบครัวเขานะคะ แต่คลิปนี้ที่นิวมาทำเนี่ย นิวอยากจะมาพูดโต้แย้งในมุมของ FC นะคะ เพราะจากที่นิวไปไล่อ่านนะคะ หลังจากที่มีการตัดสินขึ้นมานะคะ ซึ่งลึกๆเรายังหาข้อเท็จจริงไม่ได้ 100% เหมือนกับรอบที่แล้วที่ทางคุณทนายมาให้สัมภาษณ์นะคะ อัปเดตข่าวเนาะว่านู่นนี่นั่นบางทีมันดู มันเป็นการแบบว่า กระจายข่าวมากเกินข้อเท็จจริงนะคะ เพราะฉะนั้นนิวจะระวังมากๆ จากบทเรียนรอบที่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นนิวจริงๆอ่ะอยากจะรอให้น้องแน็กชาลีมาพูดเองนิวและนิวก็เชื่อว่าน้องแน็กชาลีอาจจะมาขึ้นไลฟ์พูดหลังจากที่เขาทำงานเสร็จนะคะ อาจจะมาจะขึ้นไลฟ์พูดในส่วนตรงนี้นิวเชื่อนะคะ ใน sense ของนิวนิวอาจจะผิดอะไรยังไงก็แล้วแต่หรือน้องแน็กอาจจะปล่อยผ่านเลยนะคะ แต่คลิปนี้นิวอยากจะมาพูดในมุมของ FC นะคะ ฝั่ง FC ที่เป็นมือที่ 3 แล้วกัน เพราะนิวไม่เชื่อว่าเป็น FC ฝั่งคุณป้าทั้ง 4 ท่าน เพราะถ้าเป็น FC น้ำดี คิดดีกับคุณป้าทั้ง 4 ท่านนะคะ คุณจะไม่มาพิมพ์ไม่มาออกความคิดเห็นเชิงลบแบบนี้ค่ะ ในมุมของการแบบฮึกเหิมนะคะ ยั่วยุ แล้วก็มาใช้คำพูดลามปามถึงคุณแม่น้องแน็กชาลีด้วยนะคะ นิวไปไล่อ่านมา แล้วก็เอาเพจนะคะที่นิวเคยพูดน่ะที่สนับสนุนทำเกี่ยวกับน้องแน็กชาลีเอาไปแขวนเนาะยิ่งในแอป X เนี่ยคือเยอะมากนะคะ มีการพูดถึงคือเยอะมาก ใดๆเลยนะคะ นิวต้องบอกก่อนว่าคุณต้องทำความเข้าใจนะคะ ไม่ต้องเปิดประเด็นว่าทางคุณสีป้าเหมือนไปยุพูดเชิงประมาณว่าเบี่ยงเบนในการที่ศาลนะคะ ยกฟ้องอ่ะเหมือนกับพูดประมาณว่าน้องแน็กนะคะ ชาลีฝั่ง CL นะน้องแน็กชาลีของเราเนี่ย เขาเรียกแจ้งความเท็จ และมีการพูดอยากให้คุณป้าทั้งสี่ท่านนะคะแจ้งความกับน้องเขานะคะ ตรงเนี้ยนิวมองว่าคุณไม่ใช่ FC น้ำดีของทางฝั่งป้า เพราะคุณไม่ได้หวังดีเลยนะคะคุณกลับเข้ามาเป็นเข้า เหมือนกับปัญหารอบที่มันเกาะที่ทำให้เกิดเป็นที่มาของการฟ้องร้องเนี่ยนะคะนิวมองว่าคุณเป็นมือที่สามที่ ไม่คิดดีเลยนะคะเป็นมือที่สามที่ แย่มากๆนะคะที่มีแนวความคิดแบบนี้นะคะ รวมไปถึงนิวก็อยากจะเตือนสติ FC ฝั่งน้องแน็กชาลีนะคะถ้ามีตัวตนจริงๆนะคะ และนิวเชื่อเพราะนิวเห็นหลายๆท่าน จะพูดไปในแนวเดียวกันว่าปล่อยผ่านนะคะปล่อยผ่านอย่าไปทำอย่าไปตี ไข่ให้มันแบบใส่สีตีไข่ให้มันเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นพยายามนิ่งๆนะคะเพื่อเป็นการให้เกียรติการตัดสินใจแล้วก็ การตัดสินของศาลนะคะ ให้ทั้งสองฝ่ายเขาไปเคลียร์กันเอง ในฐานะเขาเป็นพี่น้อง เรามาพูดมาออกความคิดเห็นนอกกรอบนะคะอย่าไปวุ่นวายในกรอบของคำว่าพี่น้องของเขาค่ะ ปล่อยเขาไปนะคะอย่าไปยุ่งนะคะอันนี้คือพูดในมุมของฝั่ง CL นะคะ การที่จะตอบโต้บุคคลที่3นะคะที่อ้างตัวว่าเป็น FC ของฝั่งป้านะคะแต่ในมองแล้วเป็นคนที่แบบมี ความคิด mindset toxic ที่มีอคติกับน้องแน็กชาลีอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นอย่าไปให้ค่า ต่อให้นะคะ เอาจริง นิวดีใจด้วยซ้ำที่ศาลยกฟ้องเพราะอะไรเพราะแค่ขนาดแค่ศาลยกฟ้องน้องแน็กยังเจอถล่ม เจอแขวน FC น้องแน็กชาลีที่ทำเพจสนับสนุนน้องแน็กชาลีนะคะ โดนแขวนใช้คำพูดที่แบบว่าหยาบคายมากลามปามไปถึงคุณแม่น้องแน็กด้วยนะคะอันนี้แค่ศาลยกฟ้องนะถ้าเกิด ศาลรับฟ้องขึ้นมาโอ้โหน้องแน็กคงจะโดนแบบ หนักนะคะนิวจึงมองว่าต่อให้เราจะศาลรับเอาไว้พิจารณาหรือว่าศาลยกฟ้อง ในเมื่อเขามองเราไม่ดีอ่ะเขามองน้องแน็กไม่ดีเขาเป็นแก๊งแอนตี้มือที่สามที่มีปมอยู่ในตัวเองอ่ะ นะคะไม่ว่าจะด้วยสาเหตุอะไรก็แล้วแต่ จงเกลียดจงชังน้องแน็กชาลี อาจจะเป็นเพราะว่าน้องแน็กชาลีได้ดีกว่าน้องแน็กชาลีประสบความสำเร็จมากกว่า เพราะจากที่นิวอ่านคอมเมนต์คนที่เอาน้องแน็กไปแขวนแล้วก็เพจที่สนับสนุนน้องแน็กไปแขวนนะคะส่วนมากจะเป็นผู้ชายที่ใส่กระโปรงอะ ในมุมของนิวนะคะนิวก็ขึ้นอยู่นะนิวไปอ่านขึ้นตรงที่ว่าเขาลามปามไปถึงแม่น้องแน็กชาลีและนิวนับถือคุณแม่น้องแน็กชาลีมาก นับถืออยู่ตรงนี้เลยนะคะมันก็เลยรู้สึกแบบ พวกคุณเป็นผู้ชายที่ใส่กระโปรง มากๆค่ะ แล้วนิวเชื่อว่าตรงนี้มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับน้องแน็กชาลีไม่ได้เกี่ยวอะไรคุณแม่น้องแน็กชาลีนะคะเพียงแต่ว่าคุณไปอิจฉาเขาเพราะว่าน้องแน็กชาลีเป็นผู้ชายที่ประสบความสำเร็จนะคะด้วยตัวเองตั้งแต่เด็กจนโตจนแบบ ใช้เงินซื้อความสุขนะคะสร้างสนามสวนน้ำให้เด็กๆมาเล่นนะคะ ขายบ้านขายรถไปถ่ายถอนปลาบ่อกุ้งบ่อไปปล่อยนะคะ นั่นคือน้องแน็กชาลีที่คุณไม่สามารถ ไปแบบเขาได้นะคะประสบความสำเร็จแบบเขาได้นะคะเพราะฉะนั้นนี่มองว่า สิ่งที่น้องแน็กเป็นอยู่มันไปสะกิดปมพวกคุณค่ะพวกคุณก็เลยเจ็บนะคะมันก็เลยทำให้พวกคุณต้องมาใส่ผ้าถุงใส่กระโปรงนะคะ ตั้งกลุ่มขึ้นมาแอนตี้โจมตีน้องแน็กชาลีนะคะไม่ว่าจะขยับไปไหนนู่นนี่นั่นน้องแน็กก็ไม่ถูกเนี่ยก็ไม่ดีในสายตาพวกคุณเพราะคุณมีอคติอยู่ในใจอยู่แล้วเพราะทุกครั้งที่คุณดูน้องแน็กชาลีอ่ะมันจะไปสะกิด รูปแบบการดำเนินชีวิตของคุณที่ไม่ประสบความสำเร็จทางนี้ค่ะ ทางความคิดทางปล่อยวางแล้วก็รูปแบบของ เชิงปฏิบัตินะคะ ภาพรวมตามความเป็นจริงนะคะคุณไม่มีปัญญาซื้อบ้านหลายหลังแบบน้องแน็กชาลีมันก็เจ็บไงในความที่เป็นผู้ชายแต่ขอโทษนะคะคุณพวกคุณคือใส่ผ้าถุงใส่กระโปรงกันมากๆเลยนะคะนี่นิวไม่ค่อยจะโอเคสักเท่าไหร่เพราะคุณแบบลามปามอะ ถ้าเกิดว่าถึงน้องแน็กนิวก็จะโอเคหน่อยแต่พอเกิดถึงขั้นแบบไปดึงคุณแม่เข้ามานะคะเขาสูงเกินกว่าที่คุณจะแบบไปว่าเขาอะนิวมองว่าพวกคุณแย่มาก พวกคุณนะคะคนที่เอาน้องแน็กไปแขวนคนที่ตั้งเพจขึ้นมานะคะเปิดประเด็นเปิดกระทู้ขึ้นมานะคะแล้วคนที่เข้าไปคอมเมนต์อ่ะนิวมองว่าพวกคุณคือแบบ เป็นคนที่ไร้ศักยภาพทางความคิดมากๆพวกคุณมีปมมากๆนะคะจึงทำให้คุณรู้สึกเจ็บทุกครั้งที่ไปเจอ การ ยังไงอะเจริญเติบโตเจริญก้าวหน้าของน้องแน็กชาลีนะคะแล้วก็คุณแม่ของเขานิวมองพวกคุณเป็นคนที่แบบว่าไร้ศักยภาพ toxic มากๆนะคะอีกอย่างหนึ่งนะคะ นิวอยากจะฝากไว้ว่า สิ่งที่พวกคุณทำนะคะมันไม่ได้ทำให้ชีวิตพวกคุณดีขึ้นเลยนะคะ ไม่สามารถทำให้ชีวิตพวกคุณดีขึ้นเลย และอีกอย่างหนึ่งนิวอยากจะฝากเอาไว้นะคะว่าเวลาที่คุณจะพิมพ์จะอะไรเนี่ย คิดก่อนนะคะว่าสิ่งที่คุณพิมพ์ มันให้อะไรกับพวกคุณนะคะมันให้ ถ้าความสะใจนั่นก็หมายว่าพวกคุณมีปมค่ะ นะคะมีปมเพราะทุกประโยคที่คุณพิมพ์มันจะต้องคิดแต่สิ่งลบๆคำลบๆมันถึงได้ออกมาเป็นข้อความเป็นตัวหนังสือนะคะพวกคุณจะต้องมีแบบความคิดที่แบบ toxic และลบมากนะคะนิวแบบ รู้สึกเวทนาพวกคุณมากเลยค่ะ จริงๆนะคะนิวรู้สึกเวทนามากๆจริงๆค่ะคลิปนี้นิวอยากจะมาพูดฝากเอาไว้เนาะคือไม่ค่อยจะโอเคสักเท่าไหร่แต่ในมุมกลับกันก็ต้องขอบคุณนะคะมันทำให้น้องแน็กชาลี น้องแน็กชาลีอ่ะ อาภัพอย่างหนึ่งน้องแน็กชาลีจะดังแล้วทำให้ FC พลังเงียบออกมาปกป้องน้อง ก็ต่อเมื่อน้องแน็กโดนดราม่าจากไอ้แก๊งเนี่ยมือที่สามที่ไม่มีความคิด แบบผู้ใหญ่อะก็ต้องขอบคุณในมุมหนึ่งที่มันทำให้ผลักดันให้เราออกมาปกป้องน้อง ซึ่งนิวก็เป็นหนึ่งในนั้นค่ะ ก็ขอบคุณในส่วนหนึ่งนะคะ แต่ ไม่ได้หมายความว่า มันจะทำให้นิวมองว่าคุณไม่ใช่พวกกลุ่มที่แบบใส่ผ้าถุงนะคะ นิวรู้สึกไม่โอเคสำหรับคลิปนี้ถ้าหยาบคายยังไงก็ต้องขอ กราบขออภัยจริงๆค่ะ บ๊ายบายค่ะ